ねえ、あんた待ちなさい。
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับ หนังสือประเพณีของ Liyue หรือชื่อภาษาอังกฤษ Custom of Liyue ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะกล่าวถึงประเพณีต่างๆใน Liyue ไม่ว่าจะเป็นประเพณีที่เกี่ยวกับช่อดอกไม้ในงานแต่งงาน พิธีเจ็ดดาราอัญเชิญเซียน หรือแม้กระทั่งการนำ Silk Flower มาทำเป็นผ้าไหมหรือน้ำหอม มีทั้งหมด 3 ตอน โดยตอนที่ 1 จะหาได้จาก NPC ที่มีชื่อว่า โสรยา ที่อยู่ใกล้จุดวาร์ปในภัตตาคารหวังชูอิน ส่วนเล่มที่ 2 หาได้จากบนโต๊ะทำงานของหนิงกวงที่อยู่ใน Jade Chamber และเล่มที่ 3 หาซื้อได้จาก NPC ที่มีชื่อว่าจี้เฟิงที่อยู่ในท่าเรือ Liyue ต่อไปจะเป็นการอ่านหนังสือประเพณีของ Liyue ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 ให้ฟัง ประเพณีของ Liyue ตอนที่ 1 ช่อดอกไม้ พิธีแต่งงานของคู่บ่าวสาวที่ Liyue นั้น เจ้าสาวจะโยนช่อดอกไม้ไปให้แขกที่มาร่วมงานแต่งงาน ซึ่งคนที่โชคดีคว้าได้นั้นจะได้รับโชคดีตลอดทั้งปี โดยพ่อค้าจะมีแต่ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง คนจนจะร่ำรวยขึ้นมา ชายหญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานก็จะพบกับการแต่งงานที่ดี และคู่ที่แต่งงานแล้วก็จะปฏิบัติต่อกันอย่างจริงใจ และไม่ทะเลาะกันอีกต่อไป ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำช่อดอกไม้นั้น จะมีมากมายแตกต่างกันออกไป บ้างก็ทำมาจากการนำเอาดอกไม้สดมามัดรวมกันเป็นลูกกลมๆ บ้างก็ทำด้วยผ้าจาก Silk Flower หากว่าต้องการความหรูหรา ส่วนคนที่ต้องการความเรียบง่าย ก็จะใช้ดอกไม้ที่ทำมาจากกระดาษสีหรือวัสดุผ้าอื่นๆที่ Liyue ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ยากจนแค่ไหน หรือร่ำรวยเพียงใด ก็ล้วนจะปฏิบัติตามประเพณีอย่างนี้ เกี่ยวกับที่มาที่ไปของประเพณีนี้ บางคนบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลลูดี้ฮาพัสตัมของมอนสเตดประเทศแห่งสายลม ซึ่งเป็นดังเพื่อนบ้าน บ้างก็ว่ามาจากช่วงเวลาก่อนยุคสมัยที่จะเกิดสงครามเทพอสูร ในสมัยที่เทพแห่งเกลือเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วทั้ง Liyue นั้น ครั้งหนึ่งเธอเคยยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเทพเจ้าตนอื่นๆของ Liyue แต่ด้วยความที่เธออ่อนโยนจนเกินไป จึงถูกผู้ติดตามของเธอเองลอบสังหาร และต้องออกจากสงครามเทพอสูรไปอย่างรวดเร็ว ร่างของเธอน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในซากปรักหักพังของพื้นที่ที่เรียกว่าซอลเทเร่ ตามตำนานที่ถูกกาลเวลาถอดถอนรายละเอียดที่เป็นประโยชน์ออกไปทั้งหมดเล่าว่า ครั้งหนึ่ง เธอเคยมอบลูกบอลดอกไม้ให้กับผู้คนของเธอเพื่อเป็นพรแก่พวกเขา หรืออย่างน้อยถ้าไม่ได้รับพรก็ต้องมีการปลอบโยนเล็กน้อย เพื่อป้องกันความขมขื่นของการดำรงอยู่ในยามสงคราม อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เทพเจ้าแห่งเกลือต้องกลับไปเป็นทาสตามวัฏจักรของโลกแล้ว ก็มีความเป็นไปได้ว่าผู้คนของเธอที่แตกกระจายไปทั่วนั้น จะนำธรรมเนียมนี้ไปกับพวกเขาและสอนมันให้กับผู้คนในหลี่เย่ ซึ่งหลังจากนั้นชาวหลี่เย่ที่เป็นชนชาติที่มีการแข่งขันและสนุกสนานก็อาจดัดแปลงและเติมแต่งให้เหมาะกับความต้องการของตนเอง แม้ว่าความตั้งใจเดิมของประเพณีนี้จะบริสุทธิ์และสนุกสนาน แต่ในบันทึกความปลอดภัยของกองทหารมิลิลิตของหลี่เย่ ก็ระบุว่าจำนวนการบาดเจ็บที่เกิดจากการแย่งชิงดอกไม้ในทุกปีนั้นไม่น้อยเลย และมันก็เกือบจะเท่ากับจำนวนคนที่ได้รับบาดเจ็บจากอสูรในภูเขาด้วย ประเพณีของหลี่เย่ ตอนที่ 2 ต้อนรับเทพเจ้า เทศกาลฉลองที่สร้างชื่อที่สุดของหลี่เย่ คือพิธีต้อนรับเทพเจ้าที่เรียกว่าพิธีเจ็ดดาราอัญเชิญเซียน ในฐานะเทพเจ้าที่คอยเฝ้าดูและปกป้องเมืองหลี่เย่ ทุกปีเทพเจ้าแห่งหินจะลงมาด้วยตัวเอง เพื่อสั่งสอนและเตือนสติมนุษย์ให้ปฏิบัติตามกฎเพื่อชีวิตที่สงบสุข เพื่อป้องกันไม่ให้ฟาตุยมาวุ่นวาย ในอดีตชาวเมืองหลี่เย่จะเลือกตัวแทนจากพวกชาวนา เพื่อเป็นตัวแทนในการต้อนรับเทพเจ้า พวกเขาจะถวายเครื่องบูชามากมาย และกล่าวคำอวยพร จากนั้นฟังคำทำนายจากเทพเจ้า เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารตลอดปีนั้นๆ ด้วยคำชี้แนะนี้จะทำให้มนุษย์มีความเจริญรุ่งเรือง สามารถเอาชนะภัยพิบัติ และเพื่อให้แผ่นดินของเทพแห่งหินแข็งแกร่งและมั่นคง ต่อมาเมื่อสมัยสงครามเทพอสูรสงบลง ท่าเรือหลี่เย่ก็ค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นภายใต้การปกครองของขี้ชิง ซึ่งเป็นตัวแทนการค้าทุกอย่างในหลี่เย่ และทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า รับหน้าที่ในการสื่อสารกับเทพแห่งหิน และอธิบายคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวเมืองเข้าใจได้ง่ายๆ เพื่อประกาศนโยบายสำหรับตลอดทั้งปี ผู้ที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีเจ็ดดาราเชิญเซียนนั้น จะถูกเลือกมาจากขี้ชิงเท่านั้น และไม่มีใครสามารถเข้ามาก้าวก่ายได้ ในความคิดของพ่อค้าในหลี่เย่นั้น ทองในโกลเด้นเฮาส์ก็มีค่าไม่เท่ากับคำทำนายของเทพแห่งหิน ดังนั้นในวันที่เทพแห่งหินเสด็จลงมา ไม่ว่าบ้านของพวกเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม พ่อค้าชาวหลี่เย่ก็จะพยายามเดินทางกลับบ้านด้วยตัวเอง หรือส่งคนไปแทน เพื่อได้รับคำแนะนำจากเทพแห่งหิน และเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของธุรกิจตลอดทั้งปีนั่นเอง ในดินแดนแห่งป่าฝน เหล่านักปราชญ์ละทิ้งทุกสิ่งในโลกนี้ เพื่อแสวงหาภูมิปัญญาสูงสุดจนผิดเพี้ยนไป แต่ในดินแดนแห่งหินนั้น ผู้คนคุ้นเคยกับการขอคำแนะนำจากเทพเจ้า และนำไปใช้เพื่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง ดูเหมือนว่าในบางช่วง เทพเจ้าทั้งเจ็ดที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันในโลกนี้ ก็มีความขัดแย้งกันเองเช่นกัน ประเพณีของ Liyue ตอนที่ 3 Silk Flower สำหรับชาวเมืองที่อาศัยอยู่ใน Liyue แล้ว ดอก Silk Flower มีอยู่ทุกหนทุกแห่งในชีวิตของพวกเขา Silk Flower เป็นดอกไม้ที่มีสีสันงดงาม และมีกลีบที่อ่อนโยน จึงมักจะถูกนำไปใช้เป็นวัสดุสำหรับทำเป็นผ้าไหม แม้จะผ่านการแปรรูปหลากหลายขั้นตอน แต่กลิ่นหอมของดอกไม้ชนิดนี้ก็ยังคงอยู่ไม่จางหาย ด้วยเหตุนี้ชาวเมือง Liyue จึงปลูก Silk Flower เพื่อนำมาทำเป็นน้ำหอมกลิ่นต่างๆ ซึ่งน้ำหอมที่หรูหราที่สุดนั้น จะต้องนำไปถวายให้ท่านราชาแห่งหิน เพื่อให้ได้รับการอนุมัติจากเขาก่อน น้ำหอม Silk Flower ที่มีราคาแพงลิ่วนั้น ขึ้นอยู่กับระดับความหอมและความชุ่มชื้นของตัวน้ำหอม สำหรับผู้หญิงใน Liyue น้ำหอมแต่ละกลิ่นล้วนมีความหมายที่แตกต่างกันไป ใน Liyue มีกฎที่ไม่ได้บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่า ในชีวิตประจำวันห้ามถามผู้หญิงเกี่ยวกับน้ำหอมที่เธอใช้ แต่หากมีคนที่สามารถเดาว่าหญิงสาวใช้น้ำหอมชนิดไหน และอธิบายคุณสมบัติของมันได้อย่างถูกต้องล่ะก็ พวกเขาก็มีโอกาสเอาชนะใจอีกฝ่ายได้ ในชนบทของ Liyue ได้กล่าวกันว่า แรกเริ่มเดิมที มนุษย์ได้รับการถ่ายทอดพิธีทำน้ำหอม Silk Flower มาจากเซียนที่อาศัยอยู่ในภูเขาเอาแคง ในยุคที่พระเจ้าและมนุษย์ยังอาศัยอยู่ร่วมกัน เซียนได้สอนให้มนุษย์เรียนรู้ที่จะรักพืชและสัตว์ นอกจากนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง เซียนได้แปลงกายเป็นนกที่สง่างาม และสอนวิธีทำและใช้น้ำหอมให้กับหญิงสาวที่กำลังอาบน้ำอยู่ในสระน้ำ ผู้หญิงแบบไหนกันที่สามารถทำให้เซียนผู้รักสันโดษสนใจได้ มีเรื่องราวและตำนานเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่มากมายนับไม่ถ้วน แต่ก็ยังไม่ทราบความจริงที่แน่ชัด สิ่งที่รู้แน่ชัดคือน้ำหอมที่ทำจาก Silk Flower นั้นได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น มาเป็นเวลาหลายพันปีจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายพันปีแล้ว แต่วิธีการปรุงน้ำหอมให้มีกลิ่นหอมละมุนแบบนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ดอก Silk Flower นั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและพันธุ์ที่ปลูก ซึ่งพ่อค้า Liyue ได้ตั้งชื่อให้กับ Silk Flower ไว้มากมาย ตามลักษณะและการใช้งานที่หลากหลาย และยังได้เชื่อมโยงชื่อเหล่านี้กับเรื่องราวของการได้พบกับราชาแห่งหิน หรือการได้รับพรจากท่านเซียน เพื่อทำให้เรื่องราวฟังดูมีมนต์ขลังและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เทคนิคการขายแบบนี้ได้การตอบรับจากผู้คนที่มาพักผ่อนอยู่ใน Liyue เป็นอย่างดี เนื่องจากความต้องการของตลาดขายดอกไม้ใน Liyue ที่ค่อนข้างสูง จึงทำให้ผู้คนหันมาสนใจปลูกและขยายพันธุ์ดอก Silk Flower กันอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สามารถพบเห็นดอก Silk Flower ได้ทั่วทั้ง Liyue แต่ที่น่าเสียดายก็คือ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ของ Liyue ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอย่างยาวนาน และการทำเหมืองที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ได้ทำลายแหล่งเติบโตทางธรรมชาติของดอก Silk Flower ทำให้มันสูญพันธุ์ไปเกือบหมด มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่หลงเหลืออยู่ และได้รับการดูแลจากเหล่าเซียน ซึ่งดอก Silk Flower เหล่านี้มีความสวยและสง่างาม ต่างจากดอกไม้ที่อยู่ในเมือง ซึ่งปลูกโดยมนุษย์อย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ชาว Liyue มองว่า Silk Flower ที่สวยงามและมีกลิ่นหอมนี้ เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของราชาแห่งหิน เทพผู้สง่าผ่าเผยผู้นี้ได้เดินทางไปทั่วโลกมนุษย์ด้วยรูปลักษณ์ของผู้ชาย ว่าแต่เขาเคยแปลงร่างเป็นผู้หญิง และได้รับการถวายดอกไม้บ้างหรือไม่นะ ด้วยข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่หาได้ค่อนข้างยาก และข่าวลือที่เล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จึงเป็นเรื่องยากมากที่เราจะยืนยันในสมมุติฐานดังกล่าว แต่เราก็ไม่สามารถปฏิเสธและมองว่ามันเป็นเพียงเรื่องเพ้อเจ้อได้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้เขียนเคยเห็นรูปปั้น Statue of the Seven รับของบูชาสำหรับผู้หญิงที่ทำมาจาก Silk Flower อย่างประณีตด้วยตาตัวเอง แต่นักเดินทางชาวต่างชาติอย่างผู้เขียน คงไม่สามารถคาดเดาได้ว่าราชาแห่งหินรู้สึกอย่างไรในตอนที่รับของบูชาเหล่านั้น
じゃあお先。